ของพี่แมนตอนนี้พี่แมนกำลังไลฟ์ในเพจนะครับ พี่แมนไลฟ์แข่งอยู่
เอ้ยไม่ได้แชร์ไปหน้าเฟซ
ไม่เป็นไรฝากทุกคนแชร์ก็พอ สวัสดีนะคะสวัสดีคนเลย
แชร์ไปหน้าเฟซตัวเองไม่ได้เลยมีเครื่องเดียว สวัสดีครับยังไม่มีคนดู
อยู่ขอนแก่นเหมือนกันคุณดาวอ๋ออยู่แถวไหนครับ ดูคนไหน ดูคนไหนก็ได้
มีสองคนแล้ว ไม่ได้แชร์ไปหน้าเฟซตัวเอง มีใครบ้างอยู่ในนี้รายงานตัวมาเดี๋ยวนี้
สวัสดีนะครับ ไลฟ์ในเฟซบ้านนับแน่นอน เฟซบ้านอ่ะไปแชร์เพจเลย
ฝาก ฝากเฟซบ้านแชร์ให้หน่อย
พี่ใหญ่ไปแชร์เพจเพจให้หน่อยเร็วไปดูพี่แมนก่อนแป๊บ น่ารักขอบคุณมากครับ
แมนอยู่ตรงนี้ครับ อุ้ยยี่สิบคนแล้ว ไฟข้างหลังมันซ้อน สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปทุกคนทุกคนนะครับ พี่เมดาวลุงสวัสดี
ดูใครดี
<laughs> กินน้ำเหรอ
ดูได้ทั้งสองคนดูด้วยกัน
เจียวฮ้อนแม่แซ่บแซ่บ
อ๋ออยู่ข้างโรงพยาบาลศูนย์
เจียวฮ้อนอยู่หน้าบ้าน
อยู่ข้างโรงพยาบาลศูนย์ ไม่ไกลครับไม่ไกล
พี่น้องเจียวฮ้อนแซ่บไปเลยมื้อนี้ว่างแม่นครับมื้อนี้ว่างครับผมมื้อนี้มื้อนี้บ่มีงาน วันว่างๆมากินเจียวฮ้อน สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับฝากกดแชร์กดไลค์หน่อยเด้อครับผม สวัสดีแม่สมบัตินะครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ ทักทายพระเอกครับทักทายครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ หนูคนที่บอกไปเกี่ยวเข่าฮ่าฮ่า
นอน
เมื่อนี้หัวหน้าบอกให้ลูกน้องไปเกี่ยวข้าว ฮอดบ้านได้
อยู่ดีก็มีนะครับ
หลับ มิดซีรีเลยมื้อนี้ ฮอดบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวช่วยหัวหน้า เสียดายบักคักสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องแมนเริ่มเสียงดังแล้ว
สวัสดีน้องมินตรา หลานสาวที่น่ารักของน้าแมนมาแล้ว มากับไผเนาะ
ควันควัน
มากับน้องครับมากับน้อง
มากับน้องชายนะครับ
ขอบคุณหัวใจนะครับขอบคุณกดไลค์แม่ดาวรุ่งด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันครับผม บ่ทาแป้ง ตาคือเก่า <laughs> หน้าสดบ่ทาแป้งเหลี่ยมมันหยาบๆอยู่ หิวข้าวแห้ง แซ่บๆแชร์แล้วขอบคุณครับแม่ดาวรุ่งครับ แม่คิดถึงจัง น้องใหม่ พี่แมนคิดถึงจำน้องใหม่ น้องใหม่โคราชไหม
ใหม่ไหน
น้องใหม่ที่เราไปแวะน่ะ อยู่อ่าเรียงก็โคราชแม่
โคราช
สวัสดีจ้าลูกพระเอกแมนสวัสดีครับแม่วิไลนะครับแสบปุลูกแสบครับผม
น้องใหม่อยู่ภาคใต้หรือเปล่า
ไม่ใช่แสบแสบจ้าสัตว์ครับอยู่ในลูกมื้อนี้บ่มีงานครับป้าคิดถึงป้าคิดถึงวันนี้ไม่มีงานครับป้าวันนี้พักผ่อนหนึ่งวันหยุดหยุดหนึ่งวันครับอุ้ยมีคนดูร้อยคนแล้วอ่ะ
เออ
เออ
ช่วยแชร์หน่อย
ไม่ค่อยได้ไลฟ์ในเพจ
อุ้ยมัวยี่หลี
มัววะ
เบียดกล้องหน่อยเช็ดกล้องหน่อย
เช็ดกล้องก่อนพี่น้องมันมั่วคือไม่มัวหรอกคิดว่านั่นล่ะครับผมป้าตุ๊ก <laughs> เฟซป้าตุ๊กนี่เองนึกว่าใคร
น้องใหม่นครศรีธรรมราชจำได้ไหม
ไหนเนี่ยวะ
น้องใหม่ที่ที่อยู่โรงเรียนกีฬาที่เราไปรับ
อ๋อน้องใหม่น้องใหม่นครศรีธรรมราช
ภาคใต้
ภาคใต้แชร์ให้แล้วเด้อขอบคุณครับมากขอบคุณ
มาแล้วมาแล้วเอาตังค์
มาแล้ว
ให้พี่น้อง
นี่ยังแสบย่างปลาทะโลดนะ
ฮัลโหล
ปลาทะโลปิ้งทอดกรอบเสียงแหบเมื่อคืนแหบมาหลายคืนแล้วครับผมแหบมาหลายคืนแล้ว
ขอบคุณครับ
คุณหมวยอิงเตอร์รักรักรักแซ่บพี่น้องปลาทะโลเอาไปย่างไฟเด้อบ่ไปเกี่ยวข้าวซอยพอติครับไปไป <laughs> สวัสดีจ้าน้องแมนโควิดเซาสิกลับไปหาเด้อฟ้าวๆนะพี่เดือนบ่ได้พ้อจักเทื่อทานเยอะๆนะครับอ้าย
นี่
ครับผมมาแล้วพี่น้องมากินนำกัน
คนดูเยอะอยู่เก้าสิบกว่าคน
เออไฟฟ้าลำปลายมาศอ๋อครับผมแม่บ่ได้มาเนาะสวัสดีนะครับสวัสดีทั้งเก้าสิบคนครับผม เฮ้ย คุณหมวยนี่กดหัวใจบ่เซาอยู่ ติดหนี้ขาหมูลุงแมนอยู่เด้อ มาใกล้แถวนี้ อีไปใช้หนี้ <chuckles> เมื่อคืนไปขอกินขาหมูนำ อั่น อังกอร์ <chuckles> อีแม่นอนก่อนเด้อลูกครับ มื้ออื่นทำงาน เอาพักผ่อนแม่พักผ่อน เข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดไลก์แหน่เด้อครับผม ฝากกดแชร์กดไลก์เพจแหน่เด้อ ต่อไปก็สิพยายามไลฟ์ใน ในเพจนะครับ พี่น้องจั่งสิได้เห็น เพราะว่าในเฟซมันปิดกั้นนะครับผม คือบ่ บ่ บ่ได้ไปเกี่ยวข้าว ตื่นบ่ทันเสียดายบักคัก บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวเลย เสียดายบักคักบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวช่วยหัวหน้า หัวหน้าว่า เลยสิบ่จ่ายค่าตัว เพราะว่าบ่ได้ไปเกี่ยวข้าว <chuckles> ยี่สิบเอ็ดพ้อกันอยู่สำโรงทาบ <coughs> ครับผม พ้อกันเด้อแม่ทางสำโรงทาบครับผม แม่ดวงใจระนองขายน้ำปลาร้าของลูกด้วยแหละ โอ๊ย ขอบคุณครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ร้อยกว่าคน สวัสดีทั้งร้อยกว่าคนนะครับผม อะ มีผู้ใดแหน่เข้ามาแล้วคอมเมนต์มานะครับ ชื่อว่าจั่งใด อยู่จังหวัดใดนะครับ เว้าให้ฟังแหน่ เวลามาเบิ่งหมอลำก็เข้ามาหาแมนได้เด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาทักทาย เข้ามาถ่ายรูปนำ ห่าลางเทื่อในเฟซมันบ่ค่อยเห็นหน้าชัด เวลามาหลังเวทีจั่งซี้ก็ เราก็บ่รู้เดะว่าไผเป็นไผเนาะ เอฟ ซี ระเบียบ เอฟ ซี อ้ายแมนกับอ้ายบูธครับ ครับผม บ่ไปลงแขกเกี่ยวข้าวติจ้ะ ตื่นบ่ทันมื้อนี้คาแต่นอน ดีจ้าน้องแมน อ๋อ สวัสดีครับ ร้อยเอ็ดจ้า อ๋อ อยากให้มาเพชรบูรณ์ไวไว ยี่สิบเอ็ดแม่เอากุญแจไป โทรบอกว่าอยู่ไสเด้อ เพราะว่ายี่สิบเอ็ดให้เข้าพิธี อ๋อ ได้ได้แม่ อากาศอำนวยยี่สิบสอง เย็นที่โรงแรมเนี่ย เอ่อ อากาศ เอ้า ยี่สิบสองคือบ่ได้อยู่อากาศ อยู่เขาสวนกวางเดะล่ะแม่ อ๋อ ที่โรงแรม อ๋อ ครับครับแม่ สวัสดีจ้าพระ จังหวัดกาฬสินธุ์ อ๋อ อยู่ อ๋อ แม่ แม่คนนี้อยู่กาฬสินธุ์ เอ่อ บ่ได้ยากดอก สาอยู่ไส บ่ได้ย่าง บ่ได้ยากดอก สาอยู่ไส อิหยัง สวัสดีแม่เอ็กซ์ครับ ป้าก้อมกินแก้วเนื้อเด็ดเดียว โอ๊ย บ่ได้กินนี่เราคิดฮอดเด้อป้าก้อมเด้อ บ่ได้กินแจ่วปลาปุกปลาก้อมโดนแล้ว มื้อใดสิได้กินน้อ อ๋อ ชื่อยุ อยู่กาฬสินธุ์จ้า ว่าซั้น ชื่อบอย อยู่กทมครับ ตอนนี้บ้านเกิดอยู่อุดรเด้ออ้ายแมน อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักครับ คุณหมว พี่เดือน คนร้อยเอ็ด ตอนนี้อยู่สวิต สวิตเซอร์แลนด์จ้า เอ้า สวิตเซอร์แลนด์กับสวิตเซอร์แลนด์มันอันเดียวกันบ่
สวีคนละประเทศ
เอ้า เหรอ
สวิตเซอร์แลนด์ก็สวิตเซอร์แลนด์สวีเดนก็สวีเดน
อ๋อ สวีเดน อ่านว่าสวิตเซอร์แลนด์พะนะ ก็ว่าอยู่ คิดว่า กินหยังกินแจ่วฮ้อนครับ เอฟ ซี ลำพูนจ้า อ๋อ อยู่ลำพูน ฟีฟ่าให้โทรหา แต่พี่แมนอยากเว้านำพี่แมน <laughs> ครับ ขอบคุณหัวใจรัวๆนะครับ กดหัวใจยังไม่หยุดเลยคุณหมวย เจ๊หมวย
ติดตามเพจด้วยจะได้ส่งดาวให้
ฝากติดตามอ๋อ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ ฝากกดติดตามเพจไว้ในเด้อครับผม อย่าลืมปลาร้าแม่เด้อลูก <laughs> ครับผมขอโทษหลายๆ เพิ่นมาถามหลายหลายปลาร้ารอบนี้บ่ทันได้เอา บ่ทันได้เอาไปนำ แต่ว่าขายในเพจคือเก่า มันเฮ็ดบ่ทัน <laughs> กับมันบ่มีรถใส่ลากไป ยี่สิบ บ้านเขา อ๋อ ยี่สิบ พฤศจิกายนบ้านขาวพ้อกันครับ โอ้ งาน งานนั่นน้าไหม โรงขนมจีน แม่เคยเห็นตัวจริงแล้ว แม่นิสัยดีมาก ไม่หยิ่งน่ารัก ขอบคุณครับ เข้ามาทักทายเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาหา หยิ่งบ่หยิ่งก็อย่าฟ้าวพิสูจน์กัน เอาเป็นว่ามาหาหลังเวที มาถ่ายรูปมาสัมผัสเบิ่งว่าแม่นหยิ่งบ่หยิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยพี่น้องเด้อ กดติดตามไว้ ต่อไปอาจจะมาไลฟ์ในเพจ เป็นวัน เขินแหม ยามไปหาถ่ายรูป <laughs> บ่ต้องเขินบ่ต้องเขินครับ แม่ติดตามน้องแมนอยู่เด้อล่ะ ลำม่วนขอบคุณครับ ตอนนี้ลำบ่ม่วนแล้วเสียงแหบเทิงเป็นหวัด ปลาร้าแซ่บหลายขอบคุณครับผม สวัสดีทั้งร้อยคนนะครับผม สวัสดีทั้งร้อยสองคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค จั่งใดก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ แล้วก็ฝากปลาร้าแม่แล้วก็ก๋วยจั๊บแมนพี่น้องไว้เด้อครับ โอเคครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนบัดนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ โอเค แล้วพ้อกัน สวัสดีครับ หลายรอบบ่ได้ไปหา <chuckles> หาโอกาสมาเด้อครับ โอ๊ย จั่งซั้นแหล้ว มันยามมันสิว่างอะ ก็คอมเมนต์เข้ามาหลาย โอ้ย ติดตามอยู่นะจ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ บ่กล้าเข้าไปหา จ้า อาย แม่บ่ต้องอายครับ บ่ต้องอาย ติดตามมา สองสาม ปีแล้ว โอ๊ย ขอบคุณครับแม่ แม่ติดตามตลอด <chuckles> ขอบคุณครับ <chuckles> ไปแล้ว ไปแล้ว กินข้าวก่อนพี่น้อง รักษาสุขภาพ ขอบคุณครับ ขอบคุณเด้อครับเด้อ